สวัสดีค่ะพาเพื่อนๆมาชมพลูด่างนะคะพลู พลูราชินีหินอ่อนค่ะ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ สวยไหม ไม้ประดับยอดนิยมนะคะ มีลักษณะเด่นคือ ใบสีเขียวสลับลายค่ะ สีขาว คล้ายหินอ่อน เป็นไม้เลื้อยที่ปลูกง่ายนะคะ ดูแลง่าย แล้วก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ ลักษณะโดยทั่วไปนะคะ โดยทั่วไปก็ นี่นะคะ ลักษณะใบสีเขียวสลับลาย สีขาวนะคะ คล้ายหินอ่อน การเจริญเติบโต ไม้เลื้อยนะคะ เนื้ออ่อนนะคะ การปลูก ปลูกได้ทั้งในกระถางและก็ลงดินค่ะ แสงนะคะ ชอบแสงแดดรำไร น้ำนะคะ ควรรดน้ำเมื่อดินแห้งค่ะ แล้วก็การดูแลรักษานะคะเพื่อนๆ แสงควรอยู่ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึงบ้างนะคะ แต่ไม่ควรโดนแสงแดดจัดนะคะเพื่อนๆ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ พลูด่างนะคะเพื่อนๆ พลูด่างแล้วแต่ คนจะชอบนะคะ ชอบพลูด่างพลูเขียวนะคะ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ ลายเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนหินอ่อนนะคะ ไม้หินอ่อน ไม้หินขัดนะคะ น้ำนะคะ รดน้ำเมื่อดินแห้งนะคะ โดยทั่วไปประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ต่อครั้งนะคะ หากปลูกในที่มีแสงแดดจัดควรรดน้ำให้บ่อยขึ้นนะคะ ดินใช้ดินร่วนนะคะ ปุ๋ย สามารถใช้ปุ๋ยได้บ้างเป็นครั้งคราว การขยายพันธุ์ทำได้โดยการปักชำค่ะ ก็จะ ตัดไปปลูกนะคะ เพื่อนๆตัดไปแช่น้ำก็เกิดรากได้ง่ายๆนะคะ การขยายพันธุ์นะคะ ไม่มีดอกนะคะ เป็นพืชที่ไม่หวังดอกหวังผลนะคะ เพื่อนๆเป็นไม้ประดับนะคะ ไม้เลื้อยไม้ประดับนะคะ พลูด่าง พลูราชินีหินอ่อนนะคะ ไม้ประดับฟอกอากาศนะคะ ปลูกสวยงาม ปลูกเสริมโชคเสริมลาภ ปลูกดักฝุ่นนะคะ ฝุ่นเยอะก็ปลูกไว้เยอะๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ ปลูกในกระถางสวยมากๆนะคะ กระถางสีขาวนะคะเพื่อนๆ เฉพาะกระถางก็ สี่ร้อย บาทนะคะ กระถางนี้สวยงามนะคะเพื่อนๆ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ ไม้ประดับมีความสวยงาม ช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับบ้านและสวนนะคะ ประโยชน์ของเขานะคะ ไม้ฟอกอากาศช่วยดูดสารพิษในอากาศนะคะ ไม้มงคลมีความเชื่อว่าช่วยเสริมเสน่ห์และบารมีค่ะ ข้อควรระวังนะคะ แม้จะมีแสงแดดรำไรนะคะ แต่ก็ควรระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังไม่ให้โดนแดดจัดนะคะเพื่อนๆ ไม่ควรรดน้ำมากเกินไป เพราะอาจทำให้รากเน่ารากเปื่อยนะคะ เวลาเราเอาไปชำนะคะเพื่อนๆ รากเขาชอบเปื่อยนะคะ เปื่อยๆ เปื่อยๆนะคะ อย่าใส่น้ำเยอะนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำนิดนึงพอถึง ถึงกิ่งเขาหน่อยนึงนะคะ ถ้าเราใส่ขึ้นมาเยอะๆนะคะ ก็จะเปื่อยได้นะคะ ทั้งลำต้นทั้งใบนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องมีก้อนหินถ่วงไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ก้อน ก้อนหินนะคะ เพื่อจะ ไม่ให้เขาลอยขึ้นมานะคะ แล้วก็เขาก็จะ งามๆนะคะเพื่อนๆ เอาไว้ในร่มนะคะ ถ้าเราตัดเขาไปชำในน้ำนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาด้วยกันนะคะ พลูราชินีหินอ่อนนะคะ พลูด่างนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ พบพบกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ